อ่ะใครมีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเดินอยู่ที่ไหนก็ตาม แล้วได้ยินเสียงคนเดินตาม เป็นเสียงเท้าเหยียบพื้น ให้รับรู้ และบางครั้งก็พูด พูดด้วย เรียก เรียกเรา พอหันไปดู ไม่มีอะไร
มี
ใครเคยมีประสบการณ์พวกนี้เชิญเล่าให้ฟังหน่อยครับผม คุณกุ้งมีไหม เคยเจอไหมครับ
เคยเจอจ้ะ
อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย ไปที่ไหนอะไรยังไงพอจำได้ไหม
ขับรถมอไซค์แล้วรถรถล้มอ่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดเข้าใกล้มือถือหน่อยครับ
พอเห็นได้
พูดเข้าใกล้มือถือหน่อยดังหน่อย
ได้ยินไหมคะ
ครับ
คือว่ารถล้มไงมอไซค์แล้วทีนี้แบบว่าปอยตึงห่อเราไปเลยนะ
อ่ะ
ว่าเราก็ฟื้นปอยตึงห่อนั่นแหละคือไม่รู้สึกตัวไงแต่ได้ยินแค่เสียงคนเรียก
นึกว่าเราตายเหรอ เขาเขาเขานึกว่าหนาวหรือเปล่า เขาเอาผ้ามาห่อหนาวเปล่า
พอ <chuckles> ไม่หนาวนะ <chuckles> นี่ก็ไม่รู้สึกตัวเลยพอฟื้นขึ้นมาได้เหมือนแบบมีคนเรียกเราอะคือแบบแต่แงะไปก็ไม่มีใครนะคือเรียกแล้วทีนี้แม่เขาก็เลยไปดูดวงอะไรเงี้ยเนาะเขาบอกว่ารู้ไหมเขาไม่เอาไปเพราะอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เหมือนแบบปู่ย่าตายายอะไรอะบางบางวันก็กุ้ง
อาที่เขาไม่เอาไปเพราะว่าตัวอ้วนหรือเปล่าครับ
ตัวผอม <chuckles> บอก
<laughs>
บอกว่าเขาบอกว่า บางวันก็สวยบางวันก็แก่แก่กุ้งอะนะ
อืม
แบบเวลาจะใกล้วันโกนวันพระอะไรเงี้ยเนาะเขาบอกทักมาบอกโอ้โหสวยจังอะไรเงี้ยเนาะบางวันก็แก่งักเลยหน้าตาเนาะเราก็งงไม่เชื่อเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบจิตพวกเนี้ยเหมือนแบบอย่างพวกสายพญานาคไอสายพันธุ์พญานาคอะไรเงี้ยชอบกุ้งอ่ะก็ไม่รู้นะว่าก็ไม่ค่อยเราก็เหมือนว่าไม่ใช่นับไม่นับถือนะแต่ก็ชอบแบบเนี้ยคือเนี่ยอย่าง
อืม อืม
ห้องเนี่ย มีห้องเล่าเรื่องผีเนี่ยกุ้งจะเข้ามาดูทุกวันเห็นไหมนั่นแหละแบบแล้วมันก็สัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็กุ้งอ่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่สามครั้งแล้วอะเรื่องรถมอไซค์แล้วก็ไฟดูดอะคือแบบลอยขึ้นหลังคาเลยนะ
ครับ อืม อืม ก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุ เคยเห็นผีหรือยัง เคยสัมผัสหรือยัง
ก็ก็มีมั่งก็แบบเหมือนได้ยินอย่างเงี้ยแล้วก็นอนแบบลุกขึ้นมาเลยวิ่งไปหาแบบเหมือนว่าคนเรียกอะเนาะแต่ไปก็ไม่เจอไม่เจอ
อืม อืม แล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุเหมือนตายผ่านความเป็นความตายมา เห็นมากขึ้นไหม สัมผัสมากขึ้นไหม
ก็มีมากขึ้นเลยแล้วก็มาล่าสุดขาหักเนี่ยแบบว่าก็รู้แบบว่าคือมันมันบอกได้เลยว่าเราเหมือนเราอะบางทีเขามาบอกเราเงี้ยแต่เหมือนเราก็คือเหมือนแววหรืออะไรแต่มันไม่ใช่พอเราหันไปเงี้ยไม่มีไม่มีเหมือนเขาจะมามาพูดแล้วก็ขนลุก
อืม
<chuckles> เหมือนว่าเขาจะมาบอกอะไรเราอะเนาะอย่างนี้เราก็หันไปแบบเรียกเหมือนคนเลยเรียกชื่อที่เรียกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบ
อืม
เราก็โอ้รู้รู้เลยแล้วก็จะมีที่ว่าบ้านที่กุ้งอยู่อะ งูเจ้าที่อะจะเป็นงูเจ้าที่นะเป็นตัวใหญ่ๆมากเลยแต่คนเห็นแต่กุ้งเห็นกุ้งนอนอยู่เนี่ยกุ้งเหมือนว่าเขาเรียกเราไปอะเรียกกุ้งไปหาเขาอะแล้วเขาก็ค่อยเลื้อยไปนะ
อืม
คืองูเจ้าที่นะอันเนี้ย
อืม
แล้วก็จะมีมาบอกว่าแบบเหมือนแบบ อะไรจะเกิดอะรู้แบบสัมผัสได้อะอย่างเงี้ย
อืม
แต่ ก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะทุกวันเนี้ยแก่ตัวเหมือนแบบเรามีอายุขึ้นอะเข้าใจเลยตรงเนี้ยคือว่า เหมือนเบื้องบนหรือว่าเทวดาฟ้าดินน่ะเขาก็อยู่รอบข้างเราอะเนาะแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้กุ้งอะเนาะชอบปลูกต้นไม้ชอบแต่งบ้านอะสวนในบ้านรอบบ้านหมดกุ้งทุกวันเนี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็แบบ ก็รู้สึกได้บางทีก็แบบ ได้ยินเสียงเนี่ยเราก็แงะไปไม่เจอเนาะแต่ก็ไม่ได้กลัวนะอันเนี้ยแต่แบบ
อืม
รู้สึกว่าที่ว่าตายแล้วก็เหมือนเกิดใหม่อ่ะสามครั้งแล้วน่ะ
อื
กุ้ง
ม
ไฟช็อตแบบว่าเรียกว่าพูดไม่ได้เห็นโลงเลยนะอืมแล้วก็มีคนมาเรียกอ่ะเหมือนคนแก่คนเฒ่าอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าคนแก่คนเฒ่าอ่ะอยู่กับตัวเราเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เราก็ คือแบบแต่มันบางทีมันก็สัมผัสได้บางทีก็รู้สึกเลยนะเนี่ยอย่างที่ว่ากุ้งชอบเข้ามาเนี่ยดูเนี่ยแล้วก็มาเจอเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย
อืม
มันก็ให้เราแบบ เหมือนดลจิตดลใจอะเราอะเนาะว่า ให้เราเข้ามาดูเงี้ยแล้วก็แบบมันก็มันสื่อได้อะนะสื่อแล้วสัมผัสได้เลยว่าเออต้องเขาเราอะเขาก็มาดูเราเงี้ยดูมาดูแล้วก็ไป ประมาณเนี้ย แค่นั้นนะคะ
อืม
แต่ก็เข้ามาดูทุกวันนะ
ครับ อ่ะคุณตั๊กให้คิวคุณตั๊กแล้วเมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรครับ